ำวารินวารินชินน้ำวาริน คนซื่อสัตย์จริงจังและจริงใจขอโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชน ขออาสาแก้ปัญหาให้หลุดพ้น ขออาสาพัฒนาเพื่อชุมชนขอฝากตัวฝากตนน้ำวารินคนบ้านเรา มีความมุ่งมั่นกล้านำและทำจริงก้าวล้ำทุกสิ่งพัฒนาเพื่อส่วนรวมบูรณาการแก้ปัญหาที่ละลวมทำเพื่อส่วนรวมด้วยใจเสียสละ
น้ำวารินพร้อมเข้าไปพัฒนา น้ำวารินพร้อมเข้าไปแก้ปัญหาอบจต้องก้าวหน้าทรงคุณค่าคู่บ้านเรา
ว่าโอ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  เราคนใต้ไม่ทิ้งกันร่วมสร้างสรรค์สามัคคีช่วยกันสร้างสิ่งดีๆบ้านเรานี้ให้รุ่งเรือง น้ำวารินวารินชินน้ำวารินวารินชินน้ำวาริน วารินชินน้ำวาริน
วางอำนาจบาดใหญ่ไปทั่วฟ้า เก่งนักหน้าอิทธิพลให้คนเห็น ห้ารู้ไหมคุณความดีมันจำเป็น คนเมืองคอนซ่อนให้เห็นเป็นคะแนนครับ กราบคารวะพี่น้องชาว จังหวัดนครศรีธรรมราช และพี่น้อง ที่ให้กำลังใจ อยู่ทั่ว หลายจังหวัดทางประเทศไทย พี่น้องที่รับชม ผ่านไลฟ์สด ของทีมนครเข้มแข็ง ที่เคารพทุกท่านครับ ผม ด็อกเตอร์อัครเดช หรืออำนวยยุติธรรมพี่น้อง เดิมนี้ชื่ออำนวย แพ้กับเปลี่ยนไม่ เปลี่ยนเป็นอัครเดชไปเล่แล้วเขาว่า แปลว่าผู้มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่และเปี่ยมไปด้วยความยุติธรรมวะ ท่านเรียนกับพี่น้องว่าวันนี้ ท่านอาซามาเป็นรองนายก ของทีมนครเข้มแข็ง ที่นำโดยนามวาริน_ชิณวงศ์พี่น้องครับ เป็นน้องชาย ของอดีตซ่อซ่อสายันยุติธรรมพี่น้อง เจ้าของสะพานจันโอชาแต่หนูจักมาสะพานจันโอชา สะพานขนมสมุยพี่น้องครับ เพราะว่าครั้งที่ปีสายันเป็นซ่อซ่อก็ไปอภิปรายในสภา ว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยกับสร้างสะพานเชื่อมระหว่างอำเภอขนอม กับอำเภอ เกาะสมุยพี่น้องครับวันนี้การทางพิเศษรับไปออกแบบ ฟันกลายจะเป็นจริงเลยครับพี่น้อง นี่ตบมือดีเจติ๊กที่พี่น้องครับแต่งตัวสวยทุกวัน แต่ไม่พาปลาจ้อยมากันน่ะ พี่น้องครับก็เรียนกับพี่น้องว่าหน้าที่ ของสสเนี่ยครับ ก็คือไปประสานงบประมาณ โครงการใหญ่ๆมาลงที่บ้านเราครับ หลายโครงการพี่น้องครับที่เกิดขึ้น ในสมัยรัฐบาลที่ผ่านมา จังหวัดนครศรีธรรมราชของเราเนี่ยครับ ได้รับงบประมาณจัดสรรมาเป็นจำนวนมาก พี่น้องหลายคนสับสน ว่างบประมาณแต่ละทีแต่ละตัวแต่ละโครงการเนี่ยใครพามาครับเพราะทางผู้แทนเก่าทางผู้แทนไม่ ลงเฟซบุ๊กประกาศผลงานกันเต็มไปหมดครับ เรียนกับพี่น้องว่าเล่ง่ายๆเนี่ยครับ ถ้างบประมาณที่ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาเรียกว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยครับ จะเป็นงบที่รัฐบาลเดิม ก็เลย และซ่อซ่ออดีตซ่อซ่อที่เคยเป็นข้าวไปผลักดันแล้วใส่มาเป็นงบประมาณครับ เช่นโครงการได้มั่งพี่น้องที่เน้นว่าเป็นโครงการเดิมที่บอกกับพี่น้องว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อถนนเถิดพระเกียรติจากงูนไปออกปากพูนไปเนี่ยพี่น้องไปออกแยกสนามบินที่เขาเวียนคืนกำลังทำเนี่ยครับไอ้นี้ก็เรียกว่างบประมาณปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็ผูกพันสามปีงบประมาณก็คือหกเจ็ด หกแปด หกเก้าแบ่งงวดในการที่จะให้ผู้รับเหมาเนี่ยไปรับเงินในสามปีงบประมาณพี่น้องครับ พันสี่ร้อยว่าล้านเป็นโครงการที่อดีตจ้อซ้อไม่ว่าจะเป็นจ้อซ้อรงจ้อซ้อสายันจ้อซ้ออ่านชุดเดิมรัฐบาลชุดเดิมได้ตั้งงบประมาณแล้วก็ได้ลงนามในสัญญาและทำอยู่ในพระราชนีนะครับ อันดับมนตรีปุยก็เลยขึ้นหน้าเฟซบุ๊กว่าห้าเสียงกับห้าตะเวอร์แต่อย่าหลักพ้นงานครับ พอพ้นงานนี่ครับ ผู้แทนโมรัฐมนตรีนี่จะรู้ครับว่าเขาประสานงบประมาณว่า วันนี้เรียนกับพี่น้องว่าผม ตัดสินใจและตั้งใจมารวมทีมคณะบริหารกับทีมนครเข้มแข็งที่มีพี่นามวาริน_ชิณวงศ์เป็นหัวหน้าทีมนะครับ เพราะเห็นว่าทีมนี้เรารวมทีมที่เป็นคนมีคุณภาพ พี่น้องครับมีตั้งแต่ ท่านประธานที่ปรึกษาท่านอานันท์ทองอุ่นพี่น้องครับ เป็นอดีตท้องถิ่นจังหวัดไล่จังหวัดเคยลงสมัคร นายกอบจครั้งที่แล้วได้เส้นสี่หมื่นว่าคะแนนพี่น้อง เป็นคนมีคุณภาพไอ้บ่าวนูอยู่ที่ช้างกลางวันก้อนปลาได้เมียแกเตียววะดอกติ้นไม่ดูเรื่องแกปลาได้เมียนี่ครับ อันเรียนกับพี่น้องว่านี่คนคุณภาพเคยทำงานอยู่กับท้องถิ่นมาไล่จังหวัด มีผม ดร.อัครเดชเรื่อมหน่วยยุติธรรมดูแลโซนทาล่าที่ชนน้อมนปีตั้มพรหมคีรีพี่น้องครับมีในเมืองมีท่านนายกนามดูแลภาพรวมทางจังหวัดพี่น้องครับมีสนั่นพิบูลอดีตสจหกสมัยพี่น้องครับมีอาจารย์ปรีชานาบุญอดีตนายกอบตปริกเป็นลูกบ่าวของกำนันที่ถุงใหญ่พี่น้องครับ มีพี่สิทธิรักษ์ พี่น้องครับทิพอักษรเป็นเลขา ครั้งที่แล้วลงซ่อซ่อพรรคชาติพัฒนากลาได้เกือบสองหมื่นคะแนนพี่น้องครับมีอาอาจารย์ ไพศิษฐ์ผ่านพบพี่น้องครับเป็นตัวแทนมุสลิมที่ดูแลนโยบายของมุสลิมทางจังหวัดครับ มีอาจารย์ปราโมท พรหมนินอดีตพ่ออ้อเฉียนใหญ่ มีพลโทธีรชัดจินดาเงินพี่น้องครับประกอบเป็นทีมบริหารผมเรียนกับพี่น้องว่าทีมบริหารก้อง ทีมนครเข้มแข็งเป็นทีมที่ดีที่สุดตั้งแต่มีการเลือกตั้งนายกอบจมาครับพี่น้อง นี่วันนี้มาตั้งปลาไส้ทีนี้เรียนกับพี่น้องเดิมมีแต่ ทีมนครเข้มแข็งนี่ครับที่ปลาไส้อยู่โซนนี้ของปลานูนี่เขาข้อไว้ที่หน้าเมืองพี่น้องเวลาเรามาปลาไส้ตรงนี้ก็ย้ายมาตรงนั้น แต่โมนูก็เวลามันอีเพมันคิดหายพี่น้องครับ มีทีในหันนาเวทีไปปลาตกครับ แค่หันหน้าเวทีก็มาปลาตกแล้วครับ อันเตินอย่าอยู่เปล่าหลองโทรไปแล้วว่าโมเตินอยู่ปลานูมังไม้บ่มาเที่ยวปลาเดนุกขาด พี่น้องครับพวกเราร่วมทีมกันเซ็ตพี่น้องครับเรียนกับพี่น้องลาวให้ตื่นฟัง ว่าก็มาทำนโยบายพี่น้อง มากำหนดนโยบายรวมกันเตือนเน้นแล้วนโยบายเล่งไม่หมาก พี่น้องครับพอเราปราศัยกันไล่เวทีแล้ว นโยบายที่ทีมนครเข้มแข็งไปบอกทุกทีบอกทุกเวที ว่าพวกเราเนี่ยครับจะรวมกันทำนโยบายสิบแปดยุทธศาสตร์พัฒนาเมืองนคร นโยบายสำคัญหลักๆที่ต้องทำก็คือนโยบายการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบและอย่างยืนพี่น้อง นโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยว พี่น้องครับเมืองนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดใหญ่ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเป็นเมืองธรรมะและธรรมชาติ พี่น้องครับมีทั้งเข้ามีทั้งเลมีทั้ง ศิลปวัฒนธรรม พวกเราได้รับใบบุญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งแต่ยุคในต่อในเลยพี่น้อง แต่แรกกันมาพี่น้องครับมีโรคห้ากับโมเรากะคนแต่แรกก็ทำมั่วนาโมมาพี่น้องครับทำมั่วนาโมมาก็แจกจ่าย พี่น้องครับไอ้โมนูมันเปิดแท็กก่อนเพื่อน บาปได้ ถ้าใครมีตัวครับถ้าใครมีตัวครับบอกกันว่าเขาห้ามแสดงมหรสพผิดกฎหมาย เรียนครับพี่น้องว่าหลังจากนั้นพี่น้องครับเราก็มีจตุคามรามเทพเป็นมาคนมาเที่ยวเต็มหมด หลังจากนั้นเรามีไอ้ไข่วัดเจดีย์ เรามีตาพลานบุญวัดอย่างใหญ่เรามีเจ้าแม่นางยาพี่น้อง เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาอบอุ้มคนคนไม่ให้เราต้องเศรษฐกิจเรามีโควิดได้แล้วแต่ที่อื่นคนไม่เที่ยวแต่นครยังมีคนมาตลอดปีครับพี่น้อง อันวันนี้เราอย่าพลักภาระไปให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากแรงพี่น้อง เมื่อเราต้องมารวมกันกำหนดนโยบายสร้างแหล่งท่องเที่ยวพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทำป้ายที่จะบอก สถานที่แหล่งท่องเที่ยวพี่น้องครับทุ่มเทงบประมาณไปให้กับการบริหารจัดการท่องเที่ยวให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพี่น้องครับ ที่ผ่านมาเขาทำอะไรพี่น้องเห็นไหมกล้องวงจรปิดใส่ในข้อบัญญัติปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาใส่ข้อบัญญัติหนึ่งร้อยสามสิบหกล้านทำกล้องวงจรปิดครับพี่น้อง ฮันต่างอบจมีปีงสามสี่ร้อยล้านนะครับไปตกอยู่กับกล้องวงจรปิดผมจึงเรียนกับพี่น้องว่ากล้องวงจรปิดไม่ใช่ไม่สำคัญครับ แต่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องของหน่วยความมั่นคงพี่น้อง จังหวัดนครศรีธรรมราชมีงบประมาณที่จัดซื้อจัดจ้างกล้องวงจรปิดไปแล้วสองร้อยล้าน พี่น้องครับอันถ้าเกิดกล้องวงจรปิดยังไม่พอยังขาดศักยภาพผมเชื่อว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชยังสามารถใช้งบยุทธศาสตร์จังหวัดในการที่จะไปสนับสนุนงบประมาณติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อให้เชื่อมโยงกับกล้องที่มีอยู่แล้วพี่น้องครับเกิดเหตุปุ๊บสามารถที่จะดูกล้องวงจรปิดได้หมดว่า คนก่อเหตุอยู่ตรงไหนไปทางไหนพี่น้องครับ อันวันนี้ไม่มีเหตุผลอื่น พี่น้องครับที่อบจที่จะต้องมาตั้งงบประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหกล้านในการที่จะมา ติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วแยกมาเป็นอิสระพี่น้องครับ เพราะเรายังมีพันธกิจในการที่จะบริหารงบประมาณยังมีองค์กรหลายๆองค์กรที่รอความช่วยเหลือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดอย่างอบจพี่น้องครับ วันนี้อบจรับการถ่ายโอนรบสตมาเป็นของอบจยังต้องใช้งบประมาณในการส่งเสริม เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ให้พี่น้องอสม วันนี้เรายังมีตำรวจอาสาพี่น้องที่ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการที่จะสนับสนุนพี่น้องครับผมจึงเรียนกับพี่น้องว่าเรายังมีความต้องการในการใช้งบประมาณในเรื่องของการพัฒนาอาชีพในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุ พี่น้องครับอันนั่งในเรื่องของการศึกษาพี่น้องครับอันอบจเนี่ยครับคนที่จะมาเป็นนายกอบจจะต้องมีวิสัยทัศน์ และมีภาวะผู้นำมีศักยภาพของความเป็นผู้นำครับ วันนี้เราจึงบอกว่าทีมทั้งหมดไม่มีเหตุผลอื่นนอกจากมารวมกันเปลี่ยนนครศรีธรรมราชให้ดีขึ้นครับพี่น้อง เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับพี่น้อง นี่เตินบอกทีนี้เตินต้องไปบอกต่อไปกันนั่น ว่างนี้ก็เดินร้อนน้นอยู่ ได้ไปห้าร้อยมั้งบางทีสามร้อยบางทีสองร้อยทุกว่าเคยร้อนแล้วพี่น้องครับ อันเรียนกับพี่น้องว่าผม นอกจากในเรื่องของโครงการเรื่องนอกจากนโยบายผมบอกกับพี่น้องเกือบ ว่าวันนี้คนที่สร้างบ้านสร้างเมืองสร้างความเป็นนครศรีธรรมราชพี่น้องครับมีจำนวนมากพี่น้องที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่สร้างความดีไว้ให้จังหวัดนครพี่น้องครับตั้งแต่ท่านคุณพันธรักษ์ราชเดชไปเนี่ยครับ ตั้งแต่ท่านสุรินทร์มาดิษคุณยิ่งสุภัตรามาดิษพี่น้องท่านสุรินทร์พิษสุวรรณพี่น้องครับรัฐมนตรีพิมพัทราวิชัยกุลไปเนี่ยครับเป็นรัฐมนตรีที่สร้างชื่อเสียงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านสัมพันธ์ทองสมัครพี่น้องครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาผลักดันมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์พี่น้องท่านชินวรบุญญาเกียรติอันไล่ๆคนพี่น้องเราสร้างให้คนที่มานครศรีธรรมราชได้ข้าวไปเล่ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยครับ มีคนดีๆที่สร้างบ้านสร้างเมืองมาไล่คนพี่น้อง ให้วันนี้ผม ไปเดินที่ลาดที่เต้วอบจพี่น้อง ไปเล่ส่วนสาธารณะของถวดพลอมเพราะแกบ่อยจากถี สร้าง ส่วนสาธารณะบ่อยจากถีให้เป็นสาธารณะอบจก็เอาไปปรับปรุงเป็นส่วนสาธารณะให้พี่น้องคนคอนได้ออกกำลังกาย ไปเล่แล้วเศร้าใจพี่น้อง ที่เศร้าใจเพราะว่าเห็นไฟตอนหนึ่งอยู่สูงสูงพี่น้องครับงบประมาณของอบจ ปรากฏว่าไปติดไว้ที่ข้างร้านทองครับพี่น้อง ไปติดไว้ให้ทางเข้าหมู่บ้านเจงเจงครับ อันผมเรียนกับพี่น้องว่า อบจจะเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ พี่น้องครับผมนี่วางขึ้นเวทีนี่ท่านนายกข้อเลวข้อเหลาว่าน้องน้วยพูดปลอปลอหน้า น้องน้วยอย่าด่าเขาหน้า ผมก็บอกเวทุกเวทีพี่น้องครับผมเป็นคนเล่งสุภาพครับ ผมปราศัยตั้งแต่ไหนแต่ไรพี่น้องเพราะท่านนายกมาชวนผมเป็นรองนายกนี่ แกบอกว่าน้องน้วย มารวมทีมกับพวกเรา มีพี่นั่นพี่นั่นมีทีมงานทั้งหมดเล่ชื่อเล่เลวและพวกเราจะทำการเมืองแบบสร้างสรรค์นะ พวกเราจะไม่สื่อเสียงนะ พวกเราจะไม่ค้นคนจางคนมาฟังปราศัยนะ ผมว่าเอาครับ เพราะชีวิตผมตั้งแต่เล่นการเมืองไม่เคยแม้แต่กระทั่งสื่อเสียงสักเสียงเดียวครับ มีคน ส่งคลิปมาแล้วโมวังดีไม่รู้ประสงค์ผันปรือส่งคลิปมาให้ผม เห็นแม่ตอยรองน้องน้วยนี่เลยแม่ตอยรองวะ ผมก็เล่แล้ววะ เขาว่าปลื้อกับแกก็ ตอยเลี้ยงลูกมาสี่คนปีตูนตายแล้ว ตาเคยอีหวาก็ว่าตอยแต่อย่าว่าลูกตอยวะ แต่ลูกตอยหวาผมทุกเวทีชาติ มันว่าเจ้าคนพี่น้องกันที่กี้เปอยู่แต่ละจังวะ มันยังเคยอ่ะผมมันเลย อันผมเรียนกับพี่น้องว่าผมนี่ครับ สมัครรับเลือกตั้ง ลงซ่อจ้อครั้งแรกตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้อง ปีสายันนี้เป็นซ่อจ้อถาล่าตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็น สภาเป็นประธานสภาจังหวัดตั้งอายุสามสิบกว่าปีมีนายกสมัยนั้นชื่อว่านายวิทูลเดชเดโชครับ และที่แกบอกว่าแกเลี้ยงลูกแก อาชีคน ผมก็ช่วยเลี้ยงพี่น้อง พอแกว่าน้องน้วยพอดีเอ็นลูกเทนแกนี่มันดีนักหน้าเลยครับ เรียนได้หมดสี่คลึงต้องส่งไปเรียนต่อที่กรุงเทพ แกแกว่าควักน้องน้วยกันเลยนะผมไปเป็นผู้ปกครองอายุสองปีครับน้องเทนนี่ ไอเรียนกับพี่น้องว่า น้องเทนนี่ ถือว่าสุดยอดครับ น้องเทนนี่ต้องย่อแกลูกเกนดังแกดาวเรา อันผมเรียนกับพี่น้องว่า ผมนี่ครับ ได้มีส่วน ในการที่จะดูแลและผมกับบอกกับน้องเขาตลอดครับ ว่าไม่ต้องตอบแทนบุญคุณได้ผมไหมครับ แต่อย่าเนรคุณกับผมครับ พอผมนี่กับพัดเพชรป่าปองให้กินรีดเสื้อไปโรงเรียนได้ผมไปไอ้บ่าวนี้ อันวันก็ได้น้องบ่าวมันคนไม่รู้ใครโพสไปโตละไปโตนาเวทว่า อำนวยกับสายันถึงไอ้ตัวนี้นะเชื่อไอ้ทอไอ้ทอยุบร้านนะ อำนวยกับสายันนั้นขับรถไปในหวังวังมั่งเรื่องวะ ผมว่าขอบคุณเลยที่เป็นห่วงครับ ไอ้ตัวนี้กับผมเป็นผู้ปกครองเหมือนพี่น้องกวากผมไปเลี้ยงเปโมนี้ อันเรียนกับพี่น้องว่าชีวิตของผมนี่ครับพี่ยันเป็นซ่อจอเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสาม อายุยี่สิบปีเป็นประธานสภาจังหวัด อยู่กับท่านสุรินทร์ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดพี่น้อง พวกผมไม่เคยทรยศกับคนที่มีบุญคุณทางการเมืองครับ อยู่จนท่านสุรินทร์สิ้นอายุไขพี่น้องครับ พวกผมไม่ใจไปประเภทที่ไปไหว้ข้อข้าวอยู่ในพรรควันที่ไปอยู่ในพรรคทำตาเข้มแข็งแล้วยิกเจ้าของพรรคไม่ใช่โม่ผมครับ วันนี้เห็นดูท่านอภิสิทธิ์พี่น้องครับต้องลาออกจากพรรคครับ อันผมเรียนกับพี่น้องว่าการทรยศ การไม่การอากาตัญญู เป็นสัญลักษณ์ ของคนไม่ดีพี่น้อง ผมเรียนกับพี่น้องว่า วันนี้พวกเราตั้งใจมาสร้างการเมืองใหม่ พวกเราตั้งใจมาทำการเมือง ที่เป็นการเมืองของคนคอน พี่น้ำเองก็บอกทุกเวที ว่าตั้งใจมาบริหารบ้านเมือง มาทำการเมืองให้คนนาครมีศักดิ์ศรีทางการเมือง ผมเชื่อครับว่าเลือกเวลา อีกวันเดียวพี่น้องวันอาทิตย์ก็เป็นวันเลือกตั้งพี่น้องครับ งานไปที่ไหนวันนี้พี่น้องบอกไม่ต้องเป็นห่วงน้องน้วยเบอร์ซ่องแน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วงน้องน้วยผมบอกพี่น้องไปไล่คนคนแก่ๆที่ไปห้า แกกระบอลุงฝากเบอร์ซ่องกันนั่นแกก็ว่าไม่ต้องห่วงน้องเลือกแหน่เบอร์ซ่อง ตามผันเปลือไม้เกลียนลูกเบ้านะว่าทอยาทรยศนายชวนวะ อันเรียนกับพี่น้องว่าวันนี้ครับ เป็นวัน ที่ พี่น้องจะต้องช่วยกัน พี่น้องจะต้องส่งเฟซส่งไลน์ พี่น้องจะต้องรวมกันเป็นหัวคะแนนธรรมชาติ พี่น้องครับพวกผม มี ใจมีกำลังใจเห็นพี่น้องไปให้กำลังใจทุกเวที พวกผมขอบคุณพี่น้องครับแต่ว่าวันที่วันอาทิตย์เนี้ยครับ จะต้องมีคะแนนสี่เส้นคะแนนถึงจะชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องรู้จักนามวารินชินวงศ์มากขึ้นรู้จักอำนวยยุติธรรมหรืออัครเดชยุติธรรมมากขึ้นรู้จักทีมบริหารของพวกเรามากขึ้นนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นเวทีสุดท้ายของการปิดเวทีปราศรัยพี่น้องครับเรา ถือว่า ทำสมบูรณ์แบบที่สุดที่นักการเมือง จะได้ทำเดินพบปะพี่น้อง ไล่ทีอาจจะไปไม่ถั่วถึงพี่น้องครับเพราะเวลาจำกัดพวกเราไม่คิดพี่น้องครับว่าเขากล้าหาญที่จะลาออกและก็ให้ มีการเลือกตั้งสองหน เราไม่คิดว่าเขาอีไม่เสียดายงบประมาณในการเลือกตั้งครั้งหนึ่งแปดเจ็ดแปดสิบล้านไม่เสียดายเงินงบประมาณที่เป็นภาษีของพี่น้อง พวกเราก็เลยตั้งหลักไม่ทัน เลือกเวลาสี่สิบวันที่เขาประกาศเลือกตั้งลงเดินกระจายทุกพื้นที่ทุกลาดพี่น้องครับ แต่ก็อาจจะไม่ถั่วถึงนะครับผมก็ข้อกราบข้อโทษพี่น้อง นะครับแต่ก็ สุดท้ายพี่น้องครับวันที่ยี่สิบสี่พี่น้องครับเลือก น้ำวารินชินวงศ์ไปทำเทนครับ ไปทำเทนนะ เติ้นต้องเลือกน้ำวารินชินวงศ์ไปทำเทนครับ เพราะตอนนี้เทนนอนปานนี้แล้วพี่น้องครับ อันเติ้นต้องเลือนที่ยี่สิบสี่เติ้นต้องรวมกันไปเลือกน้ำวารินชินวงศ์ไปทำเทนที่อบจนะครับ นะครับไป แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นพี่น้องครับอย่าลืมส่งเฟซส่งไลน์เลือกเวลาอีกหนึ่งวันที่เราจะหาเสียงได้กฎหมายให้ เราสามารถหาเสียงได้ถึง หกโมงเย็นพี่น้องครับและก็ฝากบอกพี่น้องวันนี้กกต บอกว่าถ้าใครสามารถจับทุจริตการเลือกตั้งนายกอบจได้จนนำไปสู่การจับกุมและสามารถให้ใบเรื่องใบแดงได้นี่ครับเขามีรางวัลนำจับนี่ห้าเส้นครับ ถ้าเป็นช่อช่อหรือช่อวอนี่เขาให้ล้านหนึ่ง แต่ตอนนี้นี่เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นเขาบอกว่าถ้าใครนำจับได้ จนนำไปสู่การอายใบเรื่องใบแดงหรือรู้ว่าใครเป็นคนใช้ทำความผิดนี่เขาอายหาเส้นอันเตินไม่ต้องรอว่าพวกผมอีไปจดชื่อเพราะตอนนี้ผมใส่มันให้ไปถึงบ้านนี่อย่างนักครับ อันเรียนกับพี่น้องว่า ไปเลือกตั้งด้วยใจ ส่งเฟซส่งไลน์ และการเลือกนามไปทำหน้าที่แทนในวันที่ยี่สิบสี่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลือกเบอร์สองน้ำวารินชินวงศ์เป็นนายกอบจสวัสดีครับ